สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Modify Watch และสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นงาน Service Tag Heuer แบรนด์นาฬิกาที่ก่อตั้งขึ้นโดย Eduard Heuer ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เป็นนาฬิกาที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกที่มีความแม่นยำสูง งาน Service ในวันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนเม็ดมะยม เปลี่ยนถ่าน แล้วก็ทำการขัดตัวเรือนและสาย ให้เกิดความเงางามนะครับ หลังจากที่เรา service เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสวยงามอย่างที่เห็น หากท่านใดสนใจงาน service จาก Modify Watch โดยช่างมืออาชีพ ช่องทางการติดต่อก็สามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited หรือจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ overlist ดอท คอม และยังสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวท่านเอง เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ สอง แปด เก้า สี่ ห้า หนึ่ง หรือจะ ไลน์ at overlist ได้ทุกช่องทางการติดต่อ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Modify Watch สวัสดีครับ